พูดถึงเรื่องเส้นทางต่างๆก็มาดูเรื่องของราคาน้ำมันที่ตอนนี้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะหลายๆคนก็คาดหวังว่าจะทำให้ค่าโดยสารของรถร่วมบขส.นั้นลดลงด้วยแต่ก็ดูแล้วมีแนวโน้มค่ะว่าราคาค่าโดยสารรถร่วมบขส.น่าจะไม่ลดลงมาเพราะว่าราคาน้ำมันที่ตอนนี้ปรับตัวลดลงมีการคำนวณต้นทุนก็ยังเท่ากับราคาน้ำมันปัจจุบันนะคะขณะที่กระทรวงคมนาคมค่ะพบว่าผู้โดยสารของบขส.นั้นลดลงไปมากค่ะ การหารือร่วมระหว่างพลอากาศเอกประจินจั่นตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกับผู้ประกอบการรถร่วมบขส.ถึงแนวทางลดค่าโดยสารจากราคาน้ำมันที่ปรับลดลงยังไม่ได้ข้อสรุปเพราะว่าพบว่าอัตราค่าโดยสารปัจจุบันคำนวณจากราคาน้ำมันดีเซลสูงสุดที่ลิตรละ 27.15 บาท ทำให้ไม่สามารถลดค่าโดยสารได้เพราะราคาน้ำมันล่าสุดอยู่ที่ลิตรละ 26.89 บาท จึงให้กลับไปทำข้อมูลและเงื่อนไขต่างๆส่งไปยังกรมการขนส่งทางบกนำไปหารือในที่ประชุมคณะกรรมการขนส่งทางบกกลางวันที่ 22 ธันวาคมนี้ นอกจากนี้การขึ้นค่าโดยสารครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2555 เป็นช่วงที่ราคาน้ำมันอยู่ที่ลิตรละ 29.99 บาท ผู้ประกอบการก็ไม่ได้มีการปรับขึ้นค่าโดยสาร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่ารถร่วมบขส.มีผู้โดยสารน้อยลงเพราะหลายคนหันไปใช้บริการสายการบินต้นทุนต่ำ
มี การ ใช้รถส่วนตัวมากขึ้น ตรงนี้เราก็จะเร่งพัฒนาการบริการ
รถตู้และรถยนต์ส่วนตัวเพิ่มมากขึ้น
รถนักศึกษาของ
กระทรวงคมนาคมจึงเตรียมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลค่าโดยสารให้เป็นธรรมกับผู้ประกอบการขนส่งมวลชนทุกประเภทโดยอาจจะกำหนดราคาขั้นต่ำของตั๋วเครื่องบินด้วย
เพิ่มขึ้นแล้วก็จะทำให้
ส่วนนางสุจินดาเชิดชัยหรือเจ๊เกียวนายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารเห็นด้วยกับแนวทางของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแม้ก่อนหน้านี้จะยืนยันว่าพร้อมที่จะปรับลดค่าโดยสารถ้าหากทางการร้องขอค่ะ
เงื่อนไขของการบริการระหว่างบขส. กับผู้ประกอบการเนี่ย